สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานพวกหน้าโง่นะครับ วันนี้เราจะมาสอน รีวิวการหักเฮนนะครับ อันนี้ผมเอาเฮนขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนี่ เพราะว่าเอามาไถไม่ได้ขับตลอด ต้องเอาขึ้นไม่งั้นมันต่ำเกินครับ วิธีมาเข้าเรื่องเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราจะหักเฮนนะครับ เราต้องเอาหินเจียนะครับ มาตัดช่วงนี้ออกเลยนะครับ ช่วงข้างใช้หินเจียตัด แล้วก็ถอดน็อต ตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่3นี้นะครับ ถอดออกเลย เพราะว่าเวลาเราหักเราจะกดลงไปในช่วงนี้ลงมาประมาณนี้นะครับ น็อตตัวนี้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าอันนี้ พอดีว่าใส่เอาไว้ไถเอาไว้คราดนานะครับ เลยต้อง ใช้3ตัว แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ถอดน็อต ตัวนี้แล้วก็ ตัดช่องนี้ แล้วก็คลายน็อตข้างหน้า แล้วก็ตรงกลางช่วงนี้นะครับ แล้วก็ กดเฮนช่วงข้างหลังลงเลย แบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่สำหรับคนที่ถามมานะครับ เรื่องหักเฮน อันนี้ผมก็ไม่ได้หักเยอะ หักพอดีพอดี วันนี้ก็มาไถ ปลูกมันนา ใช้ผานตัวเดียวนะครับ ผานใหญ่ นี่ วันนี้อยู่ทุ่งนา บ้านนกยุงนะครับ วันนี้นกยุง อันนี้เอาไว้ไถ ใส่ปุ๋ยอีกไถกลบอีกนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัดช่วงล่างให้ทะลุไปเลย แล้วก็อย่าลืมถอดน็อตนะครับ วันนี้ก็ จบ การนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปไถต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพจพวกหน้าโง่ แล้วก็ ช่อง TikTok ผมนะครับ ของตากล้องนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ